สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับ Youku หลายคนเนี่ยก็เรียกได้ว่าคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีเพราะมีซีรีส์มีอะไรเยอะแยะมากมายในนั้นเลย
โยคู รายการวาไรตี้ก็สนุก
วาไรตี้ก็สนุกซีรีส์นะคะอะไรเยอะแยะมากแต่นอกจากนั้นวันนี้ที่อยู่ในมือเจมส์เลยค่ะ เพราะว่าบ้านเราอะไรกำลังมา
อะไรน่ะ
กล่อง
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 สุ่ม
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 Youku เขาก็เลยมีกล่องสุ่ม Youku เกิดขึ้นด้วย
เอ อ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
นี่ค่ะ
เออ
เขาก็ส่งมาให้เราแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ ถ้าใครอยากแบบว่าร่วมสนุก อยากสุ่ม อยากรุ้นอยู่ที่บ้านใช่ไหม
อ่ะฮะ
มันจะซื้อยังไงอ่ะ
Shopee
ใช่ Shopee
เข้าไปใน Shopee เลย
ก็เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ด้านล่างนี้ไว้นะครับ แล้วก็ไปเลือกราคากันตามความสะดวกได้เลย
มาดูของเราดีกว่า
ค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมไหมคะ
เปิด
พร้อมไหมคะ
เธอเปิดในกล้องดูเห็นก่อน
แทมแทม
แท
แทมแท
ดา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 
มแทมแทม
กล่องสีชมพูชมพู
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีหลายกล่องมันมีหลาย
เธอ
เดี๋ยว
กล่อง
เอาขึ้นมาทีละกล่อง
หนึ่งสองสาม
โอ้
นั่นก็คือเป็น figure เป็น character นักแสดงจากเรื่องนักรบพเนจรสุดขอบฟ้า
เกอจาก พเนจรสุดขอบฟ้าไง Word of Honor
เลิศ
นักรบพเนจรสุดขอบฟ้าซึ่งเป็นซีรีส์ที่โด่งดังมากในปี
ถูกต้องค่ะ
2 ปีที่ผ่านมา เพราะว่าเป็นซีรีส์ที่แบบว่ามีความแบบว่ามิตรภาพลูกผู้ชาย ย้อนยุคย้อนยุคหน่อย ดังมากที่ประเทศจีนแล้วก็ทั่วโลกเลย
ค่ะ อ๋อนี่ไงของเรามีครบเลยเติ้ลใช่
ใช่ แต่ว่าหนังหน้าโรงเนี่ยยังไม่ได้ทำ react เรื่องนี้
ใช
ก็เลยยังจะไม่ได้สันทัดเนาะกับแบบว่าชื่อตัวละครต่างๆเนาะโอเคอีกหนึ่งเซตเซตนี้เลยนี่
่ อืม
รายการ Street Dance of China
อุ้ย ที่เธอเคยทำที่เธอเคยท
ซีซั่น4ที่มีใครบ้างนะ หวังอี้ปอ
หวังอีป๋อ อุ้ยถ้าได้หวังอีป๋อฉันขอนะ
มีหวังอี้ปอ
ฉันจองหวังอีป๋อเลย
ฮันเกิง เฮนรี่ แล้วก็อี้ชิง
ใช่
เนาะเป็นแบบเป็น mentor 4 คนที่แบบว่าเรารู้จักแค่ตัว mentor ไงตอนแรกอะ่ะ
ำโอ้
เขาเขียนไว้เลยว่าเป็นแบบฮีโร่เป็นตัวที่แบบว่าหายากมาก
อืม ใช่ ตัวที่ rare item หายากมาก
ใช่
อุ้ยถ้าวันนี้เราได้อะแบงค์
เป็น feel สเปรย์
ใช่ก็มีทั้งหมด
ขอให้ได้เถอะ
3 คนก็จะมีหวังอี้ป๋อแจ็คสันหวัง
โอ้
แล้วก็อี้หยางเซียนซี เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ของ rare หรือเปล่า
ฉันจะหยิบขึ้นมาทีละกล่องกล่องแรกฉันได้
เธอพลิกไปดูด้านหลัง ถ้าสามถ้าสามตรงกับสามตัวข้าง
เฮ้ย
เอ้ย หวังอี้ป๋อ
ใช่อีปอ อีปอ
บอก
เธอ
ใช่สามตัวข้างล่างจะเป็นของแรตัวแร
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
ฉันหยิบมากล่องแรกคือหวังอีป๋อเลยอ่ะ
ได้ตัวแรกเลยเหรออุ้ย
ฉันหยิบมากล่องแรกคือกล่องแรเลยอ่ะ
เออ
เธอ
อ่ะเริ่มเลย
อุ้ยพี่อันนี้
มีการ์ดด้วย
มีการ์ด QR code
การสเปรย์เหรอ
มีการ์ดอุ๊ยยายแม่เอ้าไม่ใช่เธอจะดูผิด
เนาะ การ์ด ไม่แต่อ๋อแต่กล่องมันใช่
อ๋อแต่หน้ากล่องเฉยๆเราต้องแกะออกมาก่อน
แต่ก็กล่อง อ๋อเหรอคือ
เอา
อ๋อเป็นน้องคนที่สอง
คนนี้
นี
กล่องหลอ่กอ่ะ
เออ
กล่องหลอกดาวอ่ะ
ข้างหน้ากล่องข้างหน้ากล่องอ่ะเป็นหวังอี้ป๋อหมดเลย
สุ่มในสุ่ม
เออ
นี่นะคะทุกคน
เออหรือว่า
อืม
เอาอยู่
อยู่ทีมของอีปอหรือเปล่า
อาจจะใช่
อาการ์ดหน่อย
นี่นะคะทุกคนกล่องต่อมา
กล่องที่สองกล่องที่สอง่
ใช
อันนี้
ก็คือเป็นหวังอี้ป๋อเหมือนเดิมหน้ากล่องเราก็แกะออกมาปั๊บปั๊บ
เออ
เฮ้ย
เราก็ต้องมารอลุ้นกันว่าข้างในเนี่ย
ว่า การ์ดอะการ์ดจะเป็นตัวบอก
จะเป็น อย่าพึ่ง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  อย่าพึ่ง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง กูไม่ได้มอง
อุ๊ย เป็นผมแหลมแหลม
เอ้ย
เป็นแบบ
อ่า
นี่นะค
การ์ดเขียนว่าอะไร
ว้าว
ะ
การ์ด
การเขียนว่า
เหมือนเดิมมัน Peace and Love
ใช่
เป็นชื่อเพลงใน stage นั้นหรือเปล่า
อ่ะ พี่แบงค์
อืม
คอนเซปต์เหรอ
คอนเซปต์ ของรายการอ่ะพี่แบงค์เก็บไว้สำหรับต่อไปเป็นกล่องของพี่พีคว่าพี่พีคจะได้อะไรนะคะข้างหน้าก็เป็นรูปหวังอี้
เออ เออ
อีปอบ
ป๋อเหมือนเดิมข้างในนะคะ
เราดูโดนแกงแล้วเราก็ดู
เราจะได้หวังอีปอบไหมอ่ะ
เป็น
อะไรรู้กันนะ
อุ๊ยน้องนะคะ
น้องอุ้ยเสื้อสวยน่ารักอ่ะพี่พีคพี่พีค
พี่พี
โอเค
อ่า
ก ล่องสุดท้ายแล้วของกล่องสุ่มเรา
อ่าฮะ
กล่องสุดท้ายของเราวันนี้นะจ๊ะมารอลุ้นกันดีกว่าว่าฉันจะได้อะไร
ฉันว่าต้องได้แล้วแหละจริงๆนะ
วางอี้ป๋อวางอี้ป๋อแจ็คสันหวัง
แจ็คสัน
วางอี้ป๋อ
ไม่ใช่
เออ
ไม่เป็นไรถึงเราจะไม่ได้ rare item แต่เราก็ได้แบบไม่ซ้ำกันเลย
ใช
เอ่อ
ทั้ง 4ท่านนะคะ นี
โช่ว์หน่อยโชว์หน่อย
นะคะ
เอ
เย้
ขอบคุณทาง Youku Thailand ด้วยนะ
ใช่แล้ว
ใช่
ครับ
ค่ะ
ค่ะเฮ้ยจริงๆทุกคนมันสนุกมากๆเลยนะสมมติว่าเราสั่งกล่องสุ่มใช่ไหมแล้วเรา
มันตื่นเต้นเนาะ
อืม
ก็เป็นแฟนคลับของรายการแล้วเราก็มานั่งแกะอย่างเงี้ยโหแกะไปเรื่อยๆแกะไปเรื่อยๆแกะไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้คนที่เราชอบอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืม
เออ
เฮ้ยแล้วถ้าเกิดว่าแกะมาแล้วแบบได้เป็นแบบคนที่เราชอบอย่างเงี้ยคือกรี๊ดแล้วนะ
ใช่ใช่
นึกออกไหม
เนาะ
น่ารักมากๆเลย
หรือสะสม
เออ
ขอบคุณมากนะคะใช
ไม่ครบก็ได้
ใช่สะสมไม่ค่รบ
โอเคเดี๋ยวเราตัดช่วงนี้ไปแล้วก็ไปส่งต่อช่วงถัดไปนะครับ
ครับไปเลยครับ
บ๊ายบายเย้ หลังจากเปิดกล่องสุ่มไปวันนี้เราก็ recap กับเรื่องป่วนรักนายพลังจิต Meeting You Loving You ถ้าอยากดูต่อแบบเต็มๆก็เข้าไปดูได้ใน Youku นะครับแล้วก็มีลิงก์
ใช่
YouTube ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ข้างล่างนี้นะครับ
เออ อืม
赶紧把钱都交出来！
เออ
มีไข่เหรอ อุ้ย
เออ
อุ้ย
นางเอกมาช่วยเหรอ
เออ
干什么呢？你们这是校园暴力，知道吗？我已经给校保卫处打了电话，
ชอบสับจังเลยอ่ะ
你猜他们过来要几分钟？
สับใหญ่
อืม
我2分钟足够摆平你们两个。
มาก
他们在这儿。
ชอบความ อุ้ย เฮ้ย
อ๋อเขามีพลังจิตไง
อ๋อ
你没事吧？
เออเออ อ๋อก็คือมีท่าก็คือต้องจับจมูก
ใช่ โอ้ยเลือดโอ้ย โอ้ยต้อง
อ๋อไม่ได้จับจมูกนะ
กระจมูกไว้
เออ
他碰到我，能力就失效了。
อ๋อห้ามจับตัวห้ามแตะตัวมันก็เลยใช้ไม่ได้ผล
เออ เออเก๋ว่ะ
เออเก๋
哎，算了算了算了，跑不动了，算了，就这样。我的天啊！
刚才谢谢你。
没有没有没有，我什么忙也没帮上。你好，我叫宋青春。
อืม
你好，苏之念。
ชื่อเจเนียน
嗯，你这啊，我给你拿张纸，等会儿。
啊，没事没事。
是不是很疼啊？猜猜。
อืมโรแมนติก
เออแสงสวยจุง
那，请你喝。
谢谢。
你说可乐这么甜，这么冰，这么好喝，你怎么爱喝那种没有味的苏打水啊？好，我知道，因为你姓苏，所以你爱喝苏打水。 <laughs> 我太冷了。
เกี่ยวใช่ไหม
哎，你是不是有超能力啊？
อุ้ย
เออ
我跟他相识，多多少少有些传奇的色彩。如果不出什么意外，可能就会在彼此的成长过程中相知、相恋、
น่ารักอ่ะ
相爱。
โอ้ย
โอ้ย
เออ ก็คืออันเนี้ย ฟังเพลงเนี้ยจบอะรู้ทั้งเรื่องแล้วนะ พวกเราอะ
苏先生，SOS
SOS
是什么意思啊？
喜欢你，
เฮ้ยผมทรงนี้
有毒啊！
หล่อมากเลยอะ
ใช่
อือหือ หวานเวอร์
เอออุ้ย
甚至最后走向婚姻的殿堂。即使途中有些磕磕绊绊，但回忆起来
เอ้ยบันไดเมื่อกี้ไง
却总是美好甜蜜的。然而，
เอ้า
人生哪有那么多一帆风顺？
对不起，
干嘛？
我不能让你记得今天发生的事。
啊？
เอ้าทำได้ด้วยเหรอ ลบความทรงจำ
我会来找你。
傲娇王子和一根筋公主的故事就这样，在17岁从零开始。
เออ สวยนะ เออ พระเอกหน้าแบบ ว้าว
流星雨落进你眼睛，烟火雨匆匆照亮你，
อืม
藏在青春的爱情，终于要对你说明。
อืม
你故意撒娇的用心，你温柔讨好的言语，抱着执念的真心，
อู้
เสื้อคู่เหรอ
就要被你占据。
是你在人海之中遇见你和你，
เออ
签下幸福的约定，要搬出孤单的丛林，住进我的甜蜜。
相信在人海之中遇见你，我可以把幸福日记无限延期。我已住进你的甜蜜，
อุ๊ย เออ
流星写我姓名，你写我的命运。
อืม เขาเน้นจูบอยู่นะเรื่องเนี้ย
อืมโอ้โห
อืม จูบแล้วจูบอีก
เฮ้ยอยากได้ music box แบบนี้บ้าง
เอ
เอออุ้ยสวย
ป่วนรักนายพลังจิต
พลังจิต
ประมาณนี้ให้ได้แบบ feel feel ถ้าอยากดูต่ออย่างที่บอกแหละว่าก็ไปดูกันได้ที่ Youku
โย
นะครับ นอกจากเรื่องนี้ก็ยังมีแบบเรื่องอื่นๆอีกมากมายเลยเนาะคอนเทนต์ข้างในนั้นก็คือคุณภาพมากๆนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามชมกัน
อืม
ใช
เนาะ
่
แล้วก็ขอบคุณสำหรับกล่องสุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนก็สามารถเข้าไปแบบว่าสนุก
ขอบคุณค่ะ ใช
ลุ้นว่าจะได้ของอะไรในกล่องสุ่มนั้นได้นะครับ
่
ตามลิงก์หน้าร้านของประเทศไทย YOUKU ด้านล่างนี้เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำคัญที่สุดคือกด
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่ง
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้พวกเราสี่คนตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย 再见。
ใจเจียน